สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้เราจะมาเพาะถั่วงอกกินกันค่ะ พี่น้องจ๋า ปลูกถั่วงอกกินกันค่ะพี่น้อง อุปกรณ์ที่เราใช้เพาะนะคะ ถ้วยน้ำหวานที่เราดื่มแล้วค่ะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ เก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้จ้ะ เราจะไม่ทำเยอะนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ ใช้น้ำอุ่นผสมด้วยก็ได้นะคะ หน้าตาของถั่วงอกแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ ก้นแก้วเจาะรูนะคะ เสร็จแล้วปิดฝาง่ายๆนะคะ ทำในครัวเรียบร้อยค่ะ รดน้ำเช้าเย็นนะคะ มาดูถั่วงอกหนึ่งวันกันค่ะ หน้าตาของถั่วงอกหนึ่งวันผ่านไปนะคะ นี่คือหนึ่งวันผ่านไป เพาะแบบบานเฮ้านะพี่น้องจ๋า สั่นๆอวบๆแม่จ๋า หนึ่งวันผ่านไปนะคะ เดี๋ยวค่อยดูวันต่อไป มาดูถั่วงอกวันที่สองกันค่ะ นี่นะคะพี่น้อง อันนี้คือวันที่สองนะคะ พี่น้องจ๋ารดน้ำเช้าเย็นนะคะ เช้ากลางวันเย็นแล้วแต่สะดวกค่ะ นี่คือถั่วงอกหน้าตาของถั่วงอกของวันที่สองนะคะ กันนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาของถั่วงอกในวันที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการล้างทำความสะอาดกันเลยจ้า เดี๋ยวเรามาล้างทำความสะอาดกันนะจ้า สามวันจ้า ล้างทำความสะอาด ทำง่ายๆนะคะ พี่น้องจ๋า เบิ่งแน่จ้า อ่อนซ้อนหลาย บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อค่ะ ผลงานครั้งแรกในชีวิต แหน่พี่น้อง ออนซอนคักจ้า เพาะกินเองเด้อพี่น้อง จะแม่นงามคัก เบิ่งแหน่ ขาวอัวรั่วอยู่ ทำง่ายๆ ปลอดสารด้วยค่ะ โอ้ย เห็นถั่วงอกแล้วน้ำยาป่านะจ้ะ ขนมจีน เดี๋ยวล้างทำความสะอาด วัสดุเนี่ยเราเก็บไว้ใช้ได้อีกนะคะ ประโยชน์มากมายเลยจ้ะ ไม่ต้องทิ้ง ล้างทำความสะอาดแล้วก็เก็บไว้ทำครั้งต่อไปได้เลยจ้ะ น่ากินมากๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เพาะง่ายๆจ้ะ เศษวัสดุอุปกรณ์ที่เหลือใช้ในครัว เอามาดัดแปลงนะคะ เฮ็ดให้เกิดประโยชน์ เฮ็ดง่ายๆ น่ากินค่ะ สะอาด ปราศจากสารฟอกขาวนะคะ ถั่วงอก ทำง่ายๆค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอบพระคุณทุกไลค์ ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ โชคดีและมีความสุขนะคะ พี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย